สวัสดีครับขอต้อนรับสู่สายบุญ
วันเสาร์อาทิตย์นะ
นะฮะนับเสร็จเรียบร้อยแล้ว
Family นะครับ วันนี้ก็เราก็มากลางดึกนะครับผม
นะครับ
ต้องมารบกวน เซียนอะไรนะ
ครับ
เซียน
อ๋อนี่ไอ้
โอเคค่ะขอจบ
กรอกพินครับ
ต้องมา
คลิปเพียงแค่นี้นะคะ
อ่าฮะ
ต้องมารบกวนเซียนนะครับผมเพราะว่า
เซียน
ตอนนี้ได้ยื่นกรอกภาษีไปให้น้องทัพภูไปที่เรียบร้อยนะ
ครับผม
นะครับปูได้แล้วครับ
ครับผม ตอนนี้ก็จะไลน์ต่อไปนะครับ
อ่าฮะ
คนนั้นก็คือ
ซึ่ง
อ่
อะไร
มา
า
อ๋อ
จะพูขอปกหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยว
อ่ะ
นะครับ
นะขอทำคลิปด้วย
ทำ อะไรนะหนึ่งสองสาม
แมงทับพลูยื่นภาษีเรียบร้อยนะครับ
อืม
แล้วก็
หนึ่งสองสามเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Google AdSense ก็ได้แล้วนะครับตอนนี้บัญชีธนาคารก็กรอกเรียบร้อย
หนึ่งสองสามโอเค
เหลือแต่ตังโอนเข้าบัญชีนะครับ ตอนนี้ก็ได้เยอะมากนะครับ
อือหือ
หลายร้อยเหรียญเลยนะครับผม
หลายร้อยเหรียญ
ครับผม
นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวออกก่อนออกจากระบบ
ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ
โอเคครับ
ต้องดูก่อนว่าใครออกจากระบบเราไหม
ใช่
อืม
ไม่ใช่เดี๋ยวโดนแฮ็กนะครับ ถ้าไม่ออกจากระบบนะครับ
อืม
ถ้างั้นก็ใครทำให้ตามเลย
อ่า
อ่ะชิบหายแล้ว
ตามเลยมีอยู่คนเดียวทำ
อ่าฮะ
อืม
นะครับ เอาน้ำมันเบนซินเอาอะไรมาเลย เตรียมมาเลย
อ๋อ
ถ้ามีใครแฮ็กช่องเราไปนะ
อ๋อ
อืม
คนแรกที่จะโดนก็คือคนนี้
คน
อืม
นะฮะคนนี้นะคนหน้าตาอย่างนี้นะฮะ
ที่ อ่า
หน้าตาเหมือนไอ้นี่นะครับ เหมือนลำเทียนเลยครับ
ครับ
อืม
นะฮะเขาสวยนะครับ
อืม อืม
เอาสวยนะฮะ
เขาสวยนะครับเขาสวยนะครับเขาทำให้นะครับ
ครับผม
จิตใจเขางามมากครับผม
ครับผม
นะเหลืออีกคนนะครับ เข้ามาสิเอาแล้วจะไปไหนอีกเนี่ย
เหลืออีกคนนะฮะไปฮะ
อ้าวไปรับมา
ไปรับให้ผมไปรับ
ไปอุ้มมาสิไปอุ้มมาเลย
เหรอ
เออ
เขายังโสดนะสาวแท้น่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะ
กลับมา สู่รังเดิม กลับมาสู่รังเดิม
เอา
ที่แรกที่แจ้งเกิดก็คือตรงนี้นะครับ
เขา ไม่ได้บอกให้ทำคลิป
ก็ฮะ
เขาให้เอาเครื่องมาทำ
ก็นี่ไง ก็เดี๋ยวทำคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวก็
ผ่าน
อืม
ค่อยทำต่อ
โอ้ยตายแล้วเจ้านี่ก็ได้
เจ้าที่เจ้า
อ่ะ
ก็เดี๋ยวจะลงคลิปหลังจากที่ลง
ที่
PR Excel แล้วอะไรอย่างนี้
อืม
ก็
เพราะว่า
ตายแล้ว
คือ
4,000 ชั่วโมงแล้ววันนี้เป็นวันดีมากนะครับ
วันนี้ทำไมคึกคักจังเลย
ก็มาหา
ใช่วันดีมากเลย
ปิดประตูหน่อยเสียงดังมาก
ตีแมวครับ
อ่ะปิดประตู
ปิดประตูหน่อยเสียงเราดังมากทะลุไปถึงกวนบุญเลย
ต้องตีแมว
สงสัยน้องนิวตื่นแล้วป่านนี้พ่อมาแล้วนะครับ
น้องนิวน้องนิว
นะครับก็
พ่อมาแล้ว
วันนี้ก็ดีใจมากนะคะ เพราะว่าโอ๊ตฉลองครบรอบ 4,000 นะครับแต่ว่าได้เผื่อมา
อืม
4,200 ชั่วโมงเนาะ
อืม
ก็ดีใจมากนะครับ แล้วก็มาให้ครูนะครับ ที่เปิดช่องให้โอ๊ต
เออ
แล้วก็สายดันด้วยนะครับสองค้น
โอ สอง
น่าสะดานสะดาน
สำคัญของชีวิต
คนจริงๆสาม
โอ้นี่
ก็
คน
ยิ่งกว่าดันอีก
สามคนเลยเนาะ
ใช่พี่เอ็มด้วยพี่เอ็มก็โอ้โหทำคลิปให้โอ๊ตเยอะมากนะครับ
ดันสุดยอดมานั้นนะอะไร 500 โอ้
แจ้งเกิดกับ
ดีนะครับ
คลิปของทั้ง 3ท่านเลยนะ
ของเรายังไม่ถึงเลย
ดีนะครับ
คะวันนี้
อืม
ผมไม่ดันลงข้างทางก่อนนะฮะ
โอ๊ต โอ๊ต
อืม
เก่งมากเลยรู้ไหมโอ๊ตมาแป๊บเดียวโอ๊ตผ่าน4,000 ชั่วโมงจริงได้7,000กว่า
ฮะ จริงเหรอโอเค
sub นี่ไม่ใช่ธรรมดานะเธอ
ใช่
จริง
จริง
2 อาทิตย์กับอีกนิดหน่อย
อืม จริง
ยังไม่ถึง2 อาทิตย์เลย
ไม่มีใครทำได้อย่างนี้อันนี้ว่าเร็วแล้วนะ
10 กว่าวัน 10
อ๋อ
เธอเร็วกว่าเขา
กว่าวัน
ก็โอ๊ตอะโอ๊ตหายไปสองคลิปอะ
อืม
สองไลฟ์
อืมสองไลฟ์
ไลฟ์ 4 ชั่วโมงอะหายเสียดายมาก
โอ๊ต
กดไม่เป็น
น้องใหม่อ่ะ500กว่าไม่มี
อ๋อ
อืมไลฟ์สดน่ะไม่มี
โห
อันนี้อะไรทะลุ500กว่า
แป๊บเดียว
ใช่
500 กว่าแล้วก็
อืม
โอ้ทะลุนี่เลยทะลุเพดานไปถึงนี่เลย
วันนั้นที่บอกว่าอาโจหัวว่า
อืม
ไปวังเยี่ยมกับลุงพลวันนั้นโอ้โหแบบ ตอนเนี้ยวันนั้นมันอยู่ที่ 8,500ตอนนี้ 9,000แล้วนะคนดูอะ
เฮ้ย เธ อรู้เปล่าคลิปเขาน่ะ ยอดวิวหมื่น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 หลายคลิปแล้วนะ
อืม
เออไลค์ก็หลายไลค์แล้วนะ
ไลฟ์สดครับไลฟ์สดไม่ใช่ว่า
อืม
เออ
คลิป
เพราะน้องเอ็มนะต้อง
อืม
อะไรนะ
อืม
ต้องให้อะไรนะให้คะแนนน้องเอ็มนะเยอะนะ
ใช่พี่เอ็มก็ทำคลิปให้โอ๊ตเยอะ
ใช
อืม
มากนะคะก็
่น้องเอ็มปั้นนะแล้วก็ แมงกะบี้ด้วยนะ
บอยก็ด้วยนะครับทำ
ครับครับ
แมงกะบี้ด้วยนะ
คลิปให้โอ๊ตด้วยนะครับเป็นที่รู้จักเป็นดาราหน้า
ครับ เปิดช่องให้เปิด
ดัน
กล้องไง
ช่องให้
ดันดันจนเกือบเสียตัวนะ
เดี๋ยวไม่ใช่คนละดัน
อ่ะคนละดันใช่ไหม
มันคนละดันกัน
อ๋อคนละดันกันนะครับผม
ไม่ใช่
อย่า
ก็นั่นแหละครับก็
อ่า
อย่าไป
ทำคลิปให้เปิดตัว
อ่า
นะฮะ
ก็อย่างนี้
ให้โอ๊ตเป็นดาราหน้ากล้อง
ยังไงต่อไงต่อ
เราก็ต้องช่วยกันเนาะสร้างคอนเทนต์ดีๆเนาะ
ใช่ ใช
ใช่มันก็เป็น่
สายบุญ
ครับผม
ทีมเวิร์ก
เราไม่ก็ถ้าใครอะยอด sub หล่นเราก็ต้องช่วยกัน
ใช่ ใช่ครับผมช่วยกันดัน
เนาะช่วยกันดัน
เพราะต่อไปอนาคตเราอาจจะมีคอนเทนต์ที่ปังๆที่แบ่งกันได้อะไรประมาณนี้
ใช่ ใช่
อืม
เราแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับเพราะว่า
นะ
ตอนนี้เขาเรียกกันนะ เราก็เหมือนลูกไก่นะ โดนเลี้ยงออกมานะเหมือนเนี่ยเหมือนน้องโอ๊ตเนี่ย
ครับ
อืม
โดนเลี้ยงมาให้โตแล้วนะครับ
ครับ
ต่อไปน้องโอ๊ตก็จะไปหาจิกหนอนกันเองนะฮะ
หืมจิกหนอน
จิกหมอน
จิกหนอนนะครับผมหาหนอนกินหากินข้าวสาร
ตายแล้วนกหรือคนเนี่ย
อะไรจิกหนอน
หรือ
จิกหมอนหรือจิกหมอน
เอ้าไก่ไง ไก่ก็จะไปหากินไงเออเหมือนลูกไก่อะไรประมาณนี้
อ๋อไก่โอเค
อืม
เข้าใจเปรียบเทียบ
ตายละ
เออเหมือนลูกไก่เลี้ยงโตแล้ว
เนาะเห็นภาพเลยอ่ะ
เออเห็นภาพ
เนี่ย
เห็นภาพเลยจิก
เลยโอ๊ตพูดเห็นภาพ
เออ
หมอนเนี่ย
เออจิกข้าวสารหรือว่าจะกินอาหารเม็ดเออ
ค่ะ
รุ่นแมงกะบี้เนี่ยกินอาหารเม็ดแล้วรุ่นเนี้ย
เดี๋ยว
ดูแก้มเขาสิ
ไม่เอาอาหารเม็ดอ่ะ
ใช่กินอาหารเม็ด
เออเออเออคนที่ชอบกินอาหารเม็ด
อ่า
ใช่ใช่
มากเออ
ใช่เหรอ
จริงจริง
ชอบ
นกหรืออะไรเนี่ย
กินไม่ถูกเลยขนมเนี่ยเต็มเลยเนี่ยเห็นไหม
กินอาหารเม็ดมาก ดูสิ
อืม
เป็น
อ๋อ
ดูสิ
เม็ดเม็ด
โอเคเข้าใจแล้ว
อืม
ตัดผมเนี่ยต้องไปตัดโรบินสัน
เป็นเม็ดเป็นเม็ด อืม
อ๋อตัดที่สุดแล้วครับ
เออร้านข้างนอกตัดไม่เป็น
เพน80ก็ตัด
เออ20 บาทไม่ตัด
อุ้ยเธอ
มาให้ 80
เธอรู้ไหม
เออ
เออ
ฮะ
ตัดผมน่ะคลิปเกือบชั่วโมงน่ะเกือบ20,000
ใช่ไหม
อืม
เออเนี่ย
ของเขานะไม่ใช่ของผม
น้อยใจอยู่วันนี้น้อยใจอยู่
เนี่ย อาหารเม็ดอาหารเม็ดไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะช่วยกัน
ว่า
วันนี้น้อยใจอะไรรู้เปล่า
ฮะ
นะ
อืม
น้อยใจรู้เปล่านางเอกเขาเลือกพระเอกที่มันอายุอ่อนกว่า
ครับครับครับ
เออแล้วเขาเลือกกันไปแล้ว
ฮะ
อืม
เออเขาเลือกกันไปแล้ว
มาช้าไปซะ
ดูทำเป็นไม่รู้เรื่อง
เรามาช้
แล้ว
ทำเป็นไม่รู้เรื่อง
า
เออ
เออ เรามาช้าไง
ผมนอนนาอย่างเดียวใช่ไหม
โอเคนอนนาครับ
เออ เออเรามาช้าเออเราขี่รถมาไม่ทันเขาเลือกกันไปแล้วเราน้อยใจ
อ่า
เรารีบตนเจ้าของเออนะไม่มีอะไรครับทำต่อไป
โอ้
ก็
ตายแล้
วันนี้โอ๊ตนะ
นะฮะ
ว
ครับหนึ่งก็โอ๊ตก็ขอ
อืม
ขอบคุณนะคะพี่ๆทั้งสามพี่ๆยูทูบเบอร์ทั้งสามรุ่นพี่เนาะทั้งสามท่านนะครับที่เปิดตัวแล้วก็แจ้งเกิดให้โอ๊ตแล้วโอ๊ตให้โอ๊ตเป็นดาราหน้ากล้องด้วยนะครับแล้วก็
ครับผม อ่า ใช่ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นสวกันนะครับผมเราเนี่ยเราเป็นสวกันแล้วนะฮะ
ครับ สว <laughs> ไม่รุ่นพี่ยูทูบเบอร์อะไรอย่างนี้โอ๊ตก็เป็นน้องใหม่เนาะ
เป็นสาวสวยนะครับผม
แล้วก็นะครับบอยก็ทำช่องให้โอ๊ตแบบ100%เลยพี่เอ็มเดอร์กับพี่
ครับ
พี่แอลก็ให้ความอนุเคราะห์ที่พักโอ๊ตด้วยเนาะเป็นบุญคุณอย่างมากนะครับ
ค่ะก็ช่วย สอนทำคลิปเนาะ
ใช่
ใช่ครับก็ขอบคุณมาก
ดีนะไม่สอนจระเข้ว่ายน้ำ
ตายแล้ว
ๆไม่เป็นอย่างนั้นเลยสัญญา
<coughs> ไอเลยฮะ <coughs> มุกนี้ไอเลยครับ
ก็เวียนกลับมาได้เนาะพักนั่นพักนี่พัก
ได
หลา
<coughs> ใช
้ครับ
ยๆที่แต่
่
เนาะ
เสียดายได้ข่าวว่าน้องโอ๊ตจะกลับแล้ว
ใช่ครับ
แม่อยากให้กลับไวๆล้างไว้ล้างไว้เธอต้องหาผู้ชายให้เขา
จริงๆก็อยากอยู่ต่อนะครับ
ฮะ
ผู้ชายอีกแล้ว
ครับ
เอางั้นเลยเหรอ
คุณเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้ย พูดแล้วเสียวเลย
เอาอีกแล้วโอ๊ตบอกว่าโอ๊ตช่วงนี้มาอยู่กับองค์ปู่ปาริจิต
โอ้ ทำสมาธินิด
อะไรนะ
ต้องทำสมาธ
นึง
อ๋อโอิเค
ต้องละเรื่อง
ถือศีล
ดู
ไอ้พวกนี้
หน้าโอ๊ตก่อน
จำศีล
<laughs> ดูหน้าโอ๊ตก่อน
ต้องละเว้นผู้ชายไปในระยะหนึ่ง
ระยะระยะใช่ไหม
ระยะหนึ่ง
ระยะ
ระยะมัชชะ
เพราะตอนนี้เพราะรู้สึกว่าตั้งแต่อันโควิดมา
อืม
นางก็ไม่ตกท้องมานานแล้ว
ไม่ตกถึงท้องเลย
อ๋อเหรอ
ใช
ใช่ขาดสาร
่
ดูอยากให้เห็นหน้าสายบุญ
อาหาร
นางไม่ตกถึงท้องมานานแล้วนางบอก
นานมากแล้วตั้งแต่ 1 ชั่วโมงแล้ว
นางก็เลย บอกนางบอกว่านางมาอยู่กับองค์ปู่ปาริจิตนางของงดผู้ชาย
จำศีลก่อนช่วงนี้
จำศีลก่อน
สา
สา <laughs> ใช่ไหม ตอนนี้เข้าใจกับเขาไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ฮะ
ผมนอนนาเหรอ
ตัดต่อคลิปตัดต่อคลิปไม่รู้ครับ
นอนนานตลอด
ครับก็วัน
อ่า
นะฮะ
ผมนอนนา
ก็ประมาณนั้นนะครับโอ๊ตมาอยู่กับองค์ปู่ปาริจิตนะโอ๊ตอธิษฐานมาจากที่โน่นแล้ว
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นเรื่อง
จะ ทำ YouTube สายอะไรนะ สายดันพลังบวกให้ได้นะครับผม
สายดันพลังบวกครับให้ได้เนาะ
ใช่เราต้องมาช่วยกันทำคอน
แล้วก็ข่าววงในมานะฮะ
อื
เทนต์นะ
ม
เดี๋ยวเราจะไปบุกบ้านโอ๊ตใช่ไหม
น้องเอ็ม
ได้เลยครับ
ว่า
ในข่าววงในมีโผล่มาด้วย
ฮะวงไหนคือ
ว่า
ว่า
อืม
นี่เป็นสายของ
อืม
มาดามลาเต้
มาดามลาเต้
คนนี้เหรอ
อืม
มีคนทักมาด้วย
เอา
อืม
มี
แล้ว
เอาแล้ว
คนทักมาแล้วเอ้ยใช่หรือเปล่าเนี่ย
อืม
ใช่หรือเปล่า
มาถูกบ้านแล้วงั้นน่ะ <laughs> มาถูกบ้านแล้ว
สายใครหรือเปล่าฮะ
โดนทักมาอย่างเงี้ย
โดนทักมาอะไรประมาณนี้เอ๊ะสาย
อ๋อเหรออืม
ลับนะเนี่ย
ไม่ใช่
เฮ้ยเราหลวมตัวหรือเปล่า
ครับ
อืมอืม
ฮะ เราหลวมตัวหรือเปล่า
ไม่หรอกเราเป็นคนดีเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่นะ หลวมตัวหรือเปล่า
เออใครมาก็ได้ไม่เป็นไรไม่มีความลับ
หรือว่าใครจะเสียตัวหรือเปล่า
<laughs> แมงกะบี้
มองนะ
ไม่เสียไม่เสียยังซิงอยู่ครับ ซิงอาซอง
นะครับ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็
ครับ ครับ
เอา อาจจะไม่ถึง8 นาทีเลยครับนะ
โอ้
ยังครับ
ฟา
โอ้
น
ก็อ่ะโอเคต่อด้วยวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะก็
โอ๊ต
ครับ
ยินดีกับใครยินดีกับตัวเอง
แต่ละคนก็เป็นไม่ใช่ก็ยินดีกับตัวเองก็รู้ประมาณหนึ่งแล้วแต่ว่าขอแส่ดงความยินดีกับตระกูลแมงด้วยนะครับที่ว่าตัวแมงหัวหน้าแมงเอง
หืม ไม่ใช ครับ
อ๋อมีที่พักอาศัยแล้ว
ก็มีที่พักพิงเนาะ
มี
ครับ
มีที่พักพิงเป็น
ที่พักอาศัยแล้วนะครับผม
เรื่องเป็นราวนะครับ
ก็ดีนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว
ครับผม
อยู่กัน2คนนะครับผม
ก็อยู่ดูไลฟ์สดอยู่
ครับ อ่า
ดูไลฟ์สดอยู่ทางโน้นนะฮะก็ให้กำลังใจนะ
อยู่ไลฟ์สดอยู่ก็จะ ให้
โอ
ครับผม
กำลังใจตลอด
เคโอเคแมงกะพรูก็อยู่ในกระท่อมแล้วครับ
ใช
ใช่
่
ใช
ให้กำลังใจทุก่คนเนาะ
อ่า
แมงกะพรุนก็ได้ที่อยู่
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ดีใจด้วยนะครับ
ใช่ครับผมต่อไปนี้เราก็จะไม่ได้สอนจระเข้ว่ายน้ำกันแล้วนะครับผม
เกี่ยวนะ จระเข
เอาอีกละเอาอีกละ
้
ครับ
<laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ก็
ก็
ข อจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
ฝากติดตามช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety และทุกๆช่องด้วยนะคะ พี่เอ็มขาดอีก 100เดียวอ่ะเสร็จแล้ว
ค่ะ โอ้
ฮะ
โอ้แป๊บเดียวร้อย
ครับจริงๆ
ร้อยเดียวร้อยเดียว
นึงอ่ะ
เหลืออีกร้อยเดียว
ยังไม่ถึงอีก 100อีกเหรอเนี่ย
โอ้
ค่ะค่ะอีก
อีกร้อยเดียวจะ
โห
ร้อยเดียวโอ้เดี๋ยวทัพภูดันเอ้ยเดี๋ยวดันต่อพรุ่งนี้ดันต่อพรุ่งนี้
50,000เมื่อกี้จะ
ก็คงได้แล้ว100
ครับ
ค่ะ
เราอยากช่วยกันนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับจะวิ่งตามจะได้วิ่งตามทันผมหน่อยนะครับ
ค่ะ อืม
ใช่
ผมนำโด่งมาตั้งนานแล้วเนี่ยครับวิ่งขยับกระดึบกระดึบเขาบอก
อืม โอ้โห
เต่าเร็วกว่านะ
<laughs>
ก็ถ้ารำได้พรุ่งนี้รำเลยวันหวยออกอะไรอย่างนี้
นะ ใช่อีก 100เดียวเองอีก100 เดียวเอง
โอ้ดันดันดันให้ได้พรุ่งนี้เลยจะ
รำจะได้พรุ่งนี้
นะฮะ
ได้รำ
เลยนะครับ
ฝากนะครับ FC สายบุญ
พรุ่งนี้จะมาแต่เช้าเลย
ค่ะ
Family ทุกท่านนะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ฝากไปเข้าไปกดไลค์กดติดตามให้น้องเอ็มหน่อยนะครับขาดอีก 100เดียวนะครับ
ค่ะ
ขาดอีกร้อยเดียวนะครับพี่เอ็ม
จ้ะเดี๋ยวเราก็ช่วย
นะครับผม
เนาะ
กันดันเนาะของ
พอถึง 50,000 แล้ว
โอ๊ตสายบุญก็ 60,000
FC จะกดเลิกติดตามก็ได้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับผม เขาขอแค่ 50,000ไงครับ
จ้า จ้า
นะครับเขาขอ 50,000 นะครับ
สำหรับวันนี้ก็ night สวัสดี
พอถึง 50,000 ปุ๊บ FC ก็แคปหน้าจอไว้นะครับแล้วก็กดเลิกติดตามนะครับ
อ่า เสียงครับ
<laughs> ไม่มีอะไรมากครับผม
ครับ FC ทุกท่าน
พูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับผม
ที่เข้ามารับชม
ก็ช่วยผลักดันกันทุกช่องนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก้มหน้าก้มตานะ
นี่ฮะ
ทำคลิป
เป็นเด็กชายที่ดีนะ
เป็นเด็กดีค่ะเด็กดี
นี่เป็นเด็กดีนะครับวันนี้
เขาขยันทำงานทำการ
ไม่ผมทำคลิปครับ
ขยันทำงานทำการ
วันนี้ผมขนของทั้งวัน
นะครับผม แล้วก็วันนี้ก็อ่ะเดี๋ยวขอแสดงความยินดีกับน้องโอ๊ตที่ครบ 4,000 ชั่วโมงนะครับ
ใช่
แล้วก็จะมาให้ปรมาจารย์นะครับที่มีอายุอานามเนี่ยก็
ก็เยอะแล้วนะครับ
เยอะแล้วนะครับเยอะแล้วนะครับ
โอ้โห ไม่น่าทำให้เลย
ทำให้คนโน้นครับไม่ใช่ทำให้ผมนะครับ
อ๋อเยอะแล้วเยอะ
ทำให้คนโน้นนะฮะ อายุอานามนี้ก็ปาเข้าไปเลขโอ้ยเลขไหนแล้วจำได้ไหม ฮะ
ฮะ
เลขอะไร
ดูหน้าแล้วเลขไหน
เลขอะไร
เลขอะไร
เลขห้าหรือ
เลขอะไร
เลข 5ฮะ
เปล่า
โอ้
ห้า
เฮ้ย
ย
เอาแล้ว
จะทำให้หรือเปล่าเนี่ย
เล่น
โอ้
จะทำให้หรือเปล่าเนี่ย
จริงเหรอ
โอ้ย
ฮะ
เลขสองละ
เอาแล้วโอ๊ต
เลข 2 เลข 2กลางๆ
กันเลขสองละกัน
อ๋อ
นี่น่าทำให้หน่อยนะ
<laughs>
โอ้โหตีเลยคู่นี้เนี่ยเขาขากันดีเหลือเกินโอ้โหไม่น่ายูเทิร์นมาหากัน
ดีนะไม่คล้องขากันนะครับ
เออ
นี่สรุปเขาเป็นคู่ขากันหรือเปล่า
เฮ้ยจริงเหรอ
อืม ไม่ใช่
อีก
นั่นนั่น
เฮ้ยจริงเหรอเ
แล้ว
นั่น
ฮ้ยอย่านะ
แมงกะพรูแมงกะพรูแมงกะพรู
นั่นนั่น
ไม่ใช่ครับแมงกะพรูครับ
โอ๊ ตบอกว่าเกลียดมากเลยชะนีเนี่ย
นะ
นะโอ๊ตบอกว่าเกลียดมากเลยชะนีเนี่ย
จะรอดเหรอโอ๊ต
ถ้าไม่ทำไอ้คอนอะไรนะทำยื่นในสร้างรายได้ให้เนี่ย
อืม
ชะนีเนี่ยขอโทษนะ
อืม ไม่มีความหมายค่ะ
เอาแล้ว
<laughs> มีความหมายนะ
ไม่น่ารอดแล้วรอบเนี้ย
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
โอ้เสร็จแน่
ความรัก
คือเขาเรียกนะ
โอ้เสร็จแน่
ไม่มีความซีเรียสในกลุ่มเรานะครับก็แค่หยอกล้อ หัวเราะกันไปนะครับมีมุกหน่อยนะครับ
นั่งก็ได้นะเก้าอี้อ่ะ
แป๊ก ส่วนมากนะครับมุกแต่ละมุกส่วนมากจะแป๊กนะครับ
แป๊ก
แพ็คทั้งนั้นเลย
แป๊กทั้งนั้นเลยนะฮะ
แป๊กแป๊กแป๊ก
นะครับผมวันนี้ก็น้อยใจตัวเองนะครับไม่โดนรับเลือกนะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Leader Studio นะคะ
นะฮะ
เดี๋ยวเราจะมาเปิดสร้างรายได้ให้โอ๊ตนะคะทุกคน
เพราะอยากเป็นพระเอกนะครับผมแต่เขาไม่เลือกให้เรา นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ
เย
เย
มากนะค้รับ
้ น้องโอ๊ต